สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมบัวเธอเหมือนเดิมเนาะวันนี้ผมจะมาสอนรับ ไอเทมอันสุดท้ายแล้วเนาะไอเทมอันสุดท้ายนะฮะมีชื่อว่า aura นะฮะอยู่ใน map alo นะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปผมแรกๆนะฮะ ถ้าเกิดเราจะเอา aura เนี่ยคือเราต้องกด login ตรงนี้นะครับให้ครบ7 วันเนาะก็คืออันสุดท้ายก็คืออันที่7นั่นแหละ ก็วิธีการที่เราจะไปนั่งสมาธินะครับ ให้เรานั้นนะฮะมาหยิบตรงนี้ก่อนเนาะ grab mat เนาะให้เราหยิบ grab mat ให้หมดเลยนะฮะหรือว่าจะหยิบอันเดียวก็ได้เนาะ ก็เหมือนเดิมนะฮะผมขอแนะนำให้เอาทั้งหมดเลยนะฮะเพราะว่า grab mat เนี่ยเวลาเราสะสมทั้งหมดเนี่ยมันจะโผล่ในอวตารด้วยเนาะโอเค เมื่อเราได้ grab mat มาแล้วนะ ให้เรานั้นมาตรงจุดนี้นะฮะนี่จุดนี้ ให้เราเข้ามานะครับ และเรากดคำว่า begin meditation เนาะ พอเรากดเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือให้เรานั้นเลือกว่าเราจะเอาเวลาเท่าไหร่นะฮะ ผมขอแนะนำเป็น1 minute นะฮะ หรือว่า1นาทีนั่นเอง เพราะว่ามันจะได้สั้นนะฮะ หรือว่าใครที่อยากจะแบบ ว่างหรือว่าแบบอยากจะนั่งสมาธิด้วย ก็ให้เลือก10 minute หรือว่า3 minute ก็ได้นะฮะ ก็ ท่าทางนี้เราก็สามารถเลือกได้นะฮะว่าเรานั้นจะนั่งสมาธิแบบไหนเนาะก็ เราจะเอาเป็น eye pose หรือว่าจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะผมขอเรียกเป็น eye pose นะฮะ ก็จะเอาอันนี้ก็ได้หรือจะเอาอันนี้ก็ได้นะ ผมขอแนะนำนะฮะ ถ้าเกิดคุณกดเข้ามาแล้วกด begin เลยนะฮะ หรือว่าจะเลือกก่อนกด begin ก็ได้เนาะ พอเรากดเสร็จแล้วเราก็รอให้ครบ1นาทีเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอน มันครบ1นาทีเนาะ พอเรานั่งครบ1นาทีเนาะเราก็จะได้ของฟรีเลยนะฮะ นี่ตอนนี้ผมได้ aura มาแล้วเนาะ ก็เป็นไอเทมชิ้นสุดท้ายของอีเวนต์ alo เนาะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ อย่าลืมไปซื้อเสื้อทั้งหมด 3 ชิ้น แล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปในกลุ่ม Discord อันใหม่ด้วยเนาะ ก็ สำหรับนี้เราไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ